ณ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีโรงเรียนแห่งหนึ่ง ชื่อว่า โรงเรียน ชื่อว่าโรงเรียนวัดพุทธไทยสวรรค์ค่ะ
กาลครั้งหนึ่ง เมื่อตะกี้นี้ โอ้ เดินสวนสนามไปไหนไม่รู้
อุ๊ย อุ๊ย ชนทำไม อุ๊ย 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 เพื่อนเราล้ม ทำไงดี
เรื่องนี้ยอมกันไม่ได้
ใช่ ทำไงดี
ไอ้แกเดินชนฉันทำไม อย่างนี้ต้องตีกันแล้ว
นี่ต้องจัดแล้วป้าจัดแล้วป้า
ถ้าตีกันแล้วตายว่ะ
จัดเลยป้า
อ๋อเหยียบแว่นแล้วเหยียบแว่น
เอาเลยปะล่ะ
เหยียบแว่น
เตะแว่นทำไมอะเตะแว่นทำไมอะ
โอ้ยยอมไม่ได้
ฉันยอมไม่ได้หรอก อย่างนี้ อย่างนี้ เธอ เธอต้องโดนฉันตบแน่นอน
ฉากต่อไป
ไอ้ยะจบหรือยัง
ยัง
ฮะฮะ
ยังยังยัง
อ๋อนึกว่าจบแล้ว
เช้าวันต่อมา
ตกใจหมดเลยอ่ะ
เอาไหมไหม
มีนักเรียนใหม่เข้า มาในโรงเรียน ลักษณะตุ้งติ้ง ตุ้งติ้ง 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 ตุ้งติ้ง
วายกระเทย เออต้องให้บอก
มองหน้าผู้ชมหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ซื้อกล้วยได้นะคะ ซื้อกล้วยให้น้องช้างได้ค่ะ
จ้า
อ๋อไม่ใช่
มีแผ่นซีดีติดถูกตูดไหมลูก จากต่อไปถ้าจะพับกบพบกัน
พบ ฉากต่อไป
สถานที่ห้องเรียน
ตอนเช้านะ โรงเรียนบ้านโคกอีเกิด
เธอเธอเราขอเป็นเพื่อนด้วยได้ไหมอ่ะเราไม่มีเพื่อนครบแล้วอ่ะ
ได้เลยแก
เนี่ยเราโดนไล่
เธอขอเพื่อนได้ไหม
เขินเขินเราเห็นแก๊งพวกเธอเฟี้ยวมากเลยอ่ะเราอยากเป็นเพื่อนอ่ะ
ขณะนี้ท่านมาพบกับนักตบวอลเลย์บอลสาวไทย ขอเรียนเชิญ
ไฮโลพาเลพาเลไฮโล มือกองธีรศักดิ์ มือกองธีรศักดิ์
เป็นบทความลบ
สวัสดีค่ะ
นักเรียนมองครูแรงมากนะ ไม่เป็นไรครูชิว
เออจ้าชินแล้วจ้า คุณครูก็ชินเหมือนกันลูก
รู้ไหมวันนี้เราเรียนวิชาอะไร ครูก็ไม่รู้เหมือนกัน
เอ๊ะครูนี่ยังไง
วันนี้วันนี้เราจะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์กัน แบบยากที่สุดในโลกของจริง
สองหนึ่งสองสองสองสี่สองสามหกสองสี่แปดเอ้าสองห้าสิบสองหกสิบสองสองเจ็ดสิบสองแปดสิบหกสองเก้าสอง
ขอบคุณนักเรียนมากนะคะ
เออ
นักเรียนคนนั้นนะคะ
อ่าขอบคุณมากค่ะ อะไรวะว่าว่าอะไรกูวะ
เดี๋ยววันนี้คุณครูจะให้การบ้าน
ครับครู ค่ะครู
เอาบ้างเถอะวันๆเนาะ
ไม่ครับไอ้ไม่ค่ะ
เอาบ้างเถอะนะครูไหว้ ครูขอร้องเอาเอาการบ้านมั่งนะ
ไม่ไม่ค่ะครู หนูไม่ชอบ
เอา
เฮ้ยอะไรเอาอะไรกู อ๋อเอาการบ้านจากครู เอ
ง่ายง่ายง่าย
ว่า
สองบวกสองเท่ากับเท่าไหร่
แปด
แปด
ผิด
แปดแปด
ผิดผิด
สิบหก
ผิดยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่
ผิด ผิด
หนึ่งร้อย
ผิด พันหนึ่งผิด
อ๋ออ๋อ
ผิด ผิด
เดี๋ยวเดี๋ยวครูแล้วมันได้เท่าไหร่
สาม
สะฮะ โอเค
บะ
โอ้ my god โอ้ my god
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ฉากต่อไป
ยาเสพติดกันนะครับ
ครับผม ครับครู คุณครูครับ ผมมีเรื่องจะปรึกษาคุณครูครับ ครับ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 ผมต่อเลยครับพี่ อ้าวเงียบกันทำไมอ่ะ ใครเตะปลั๊ก อ้าวคุณครู ลืมบท อ้าว อ้าววันนี้นักเรียนคุณครูจะมาสอนในเรื่องยาเสพติดนะนักเรียนนะ ยาเสพติดเรามีกี่ประเภทลูก มีสิบโอ้โหสิบประเภทเลยเหรอวะ
กินไม่แบ่งให้แม่งสำลักตาย มันสม่วง อือหือ อ๋อ อ๋อคืนนี้เขาเล่นอย่างเมา อ๋ออ๋อลินลินลินอ๋อ อยากกินลินเอาอยากเมาลินเอง
เฮ้ยมันกินจริงๆอ่ะ
เออมันกินหมดแล้ว
น้ำอะไรอ่ะ
เก๊กฮวยมีฟอง
เก๊กฮวยอ่ะ หรือเหล้าของจริงป่ะ
มันเอาโออิชิมาเขย่า
อ๋อ